ตะลิงปลิงยายแมวแห้งแล้วนะคะ แห้งสนิทเลย โดนแดดวันเดียว แล้วต่อเช้ายายแมวอีตากสักทีก่อนนะคะ วันนี้แห้งหรอยเลย อ้าว ตะลิงปลิงยายแมวแห้งแล้วนะคะ อร่อย เปรี้ยวอมหวาน เนี่ย 5 โลนะคะ 5 โล เหลือสักโลหนึ่งได้ สีสวยมาก เดี๋ยวต่อเช้ายายแมวอีตากสักแดดก่อนนะคะ ถ้าแดดดีนะ แต่ก็แห้งนะ จัดว่าแห้งป้างเลย กลัวมันขึ้นราเลย เอา ตะลิงปลิง ให้เป็นแก้วเลย เหนียวหรอยพี่น้องเอ้อ หวานอมเปรี้ยว อร่อย 5 โลเหลือดักโลได้จ้ะ ตะลิงปลิงตากแห้ง แต่ว่างี้ได้แห้งไหมเอ้ยแม่ มดมั่งไอ้มั่งกว้าวกัน แดดดีๆ 2 วัน